สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ F Auto Garage วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับสุดยอดรถซีดานสมรรถนะสูงระดับตำนานที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ 2026 BMW M5 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้ก้าวล้ำยิ่งกว่าที่เคย ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความหรูหราภายในเรียกได้ว่าเป็นการผสมผสานระหว่างรถสปอร์ตตัวแรงกับรถซีดานหรูระดับผู้บริหารได้อย่างลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับว่า M5 รุ่นปี 2026 คันนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง สำหรับดีไซน์ภายนอก 2026 BMW M5 ยังคงเอกลักษณ์ความดุดันสไตล์ M อย่างชัดเจนด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าไตคู่ขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบเรืองแสง BMW Iconic Glow เสริมความล้ำสมัยไฟหน้า Adaptive LED ทรงเรียวคมพร้อมระบบไฟแมทริกที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน กันชนหน้าดีไซน์สปอร์ตพร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแอโรไดนามิกและการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่คมชัดดูทรงพลัง เสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถสมรรถนะสูงได้อย่างชัดเจน ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยโป่งล้อที่ขยายกว้างขึ้น รองรับล้ออัลลอย M ขนาด 20 นิ้วด้านหน้า และ 21 นิ้วด้านหลังดีไซน์ลายใหม่แบบ two-tone มาพร้อมคาลิเปอร์เบรก M สีแดงหรือสีฟ้าให้เลือกหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์ช่วยลดน้ำหนักตัวรถและลดจุดศูนย์ถ่วง กระจกมองข้างทรง M Aerodynamic และเส้นสายด้านข้างที่ลากยาวตลอดคันช่วยให้รถดูปราดเปรียวแต่ยังคงความหรูหราในแบบซีรีส์ 5 ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ทรงเรียวยาวเสริมความทันสมัยกันชนหลังทรงสปอร์ตพร้อมดิฟฟิวเซอร์สีดำเงา และปลายท่อไอเสียคู่แบบสี่ท่อสไตล์ M แท้ๆ ให้เสียงคำรามดุดันทุกครั้งที่กดคันเร่ง สปอยเลอร์หลังแบบ lip spoiler ขนาดเล็กช่วยเพิ่มแรงกดขณะใช้ความเร็วสูงทำให้ M5 รุ่นใหม่นี้ดูครบทั้งความหรูและความโหดในคันเดียว เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ 2026 BMW M5 จะสัมผัสได้ทันทีถึงความพรีเมียมและความสปอร์ตที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว แผงคอนโซลหน้ามาพร้อม BMW Curved Display หน้าจอคู่ขนาดใหญ่ประกอบด้วยหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล 12.3 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment 14.9 นิ้วทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ iDrive เวอร์ชันล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงอัจฉริยะ พวงมาลัย M แบบ 3 ก้านหุ้มหนังแท้เดินด้ายสี M พร้อมปุ่ม M1 และ M2 ที่สามารถตั้งค่าการขับขี่ได้ตามต้องการ เบาะนั่งแบบ M Sport Seat หุ้มหนังเมริโนคุณภาพสูงปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจดจำตำแหน่ง โอบกระชับสรีระขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง แต่ยังนั่งสบายเมื่อต้องเดินทางไกล วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้คาร์บอนไฟเบอร์ อลูมิเนียมลายพิเศษและไฟ ambient light ปรับได้หลายเฉดสีสร้างบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย พื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังยังคงความกว้างขวางตามสไตล์ซีดานขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ ผู้โดยสารด้านหลังมีพื้นที่วางขาเหลือเฟือ พร้อมช่องแอร์แยกอิสระระบบเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bowers and Wilkins ให้เสียงคมชัดรอบทิศทางเหมาะทั้งการฟังเพลงสบายๆ หรือเพิ่มอารมณ์เร้าใจขณะขับขี่ ในด้านสมรรถนะ 2026 BMW M5 ถือเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ด้วยระบบขับเคลื่อนแบบ Plug-in Hybrid M Hybrid ที่ผสานเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.4 ลิตรทวินเทอร์โบเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมสูงสุดมากกว่า 700 แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ตอบสนองทันใจทุกช่วงความเร็ว อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ 3 วินาทีต้นๆ ซึ่งถือว่าเร็วระดับซูเปอร์คาร์ แต่ยังคงความนุ่มนวลในการใช้งานประจำวัน ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 Speed M Steptronic ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ MX Drive ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้ง 4WD 4WD Sport และ 2WD สำหรับคนที่ต้องการสัมผัสอารมณ์ขับเคลื่อนล้อหลังแบบเต็มรูปแบบ ช่วงล่าง Adaptive M Suspension Professional ปรับความแข็งอ่อนได้ตามโหมดการขับขี่ พร้อมระบบเลี้ยวล้อหลัง Integral Active Steering ช่วยให้ควบคุมรถได้คล่องตัวทั้งในเมืองและบนทางโค้งความเร็วสูง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเบรก M Compound หรือเลือกอัปเกรดเป็น M Carbon Ceramic Brake เพื่อประสิทธิภาพการหยุดรถที่ยอดเยี่ยม แม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูงต่อเนื่อง ระบบช่วยเหลือการขับขี่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบช่วยจอดอัตโนมัติขั้นสูง ในเรื่องขององค์การประหยัดพลังงานด้วยความที่เป็น Plug-in Hybrid ทำให้ M5 รุ่นใหม่สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าล้วนในระยะทางหนึ่ง เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองลดการปล่อยไอเสีย และช่วยประหยัดน้ำมันมากกว่ารุ่นก่อนหน้า ถือเป็นการปรับตัวของรถสมรรถนะสูงให้สอดคล้องกับยุคสมัยและมาตรฐานสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดมากขึ้น มาถึงเรื่องราคาจำหน่าย 2026 BMW M5 คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดยุโรปและอเมริกาด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ 120,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 4.5 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและออปชั่นเพิ่มเติม หากเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ราคาน่าจะขยับไปอยู่ในช่วงประมาณ 8-9 ล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับสมรรถนะ เทคโนโลยีและภาพลักษณ์ระดับเรือธงสาย M โดยรวมแล้ว 2026 BMW M5 คือการยกระดับรถสปอร์ตซีดานไปอีกขั้น ทั้งพละกำลังที่แรงสะใจเทคโนโลยีไฮบริดล้ำสมัยความหรูหราภายในระดับผู้บริหาร และดีไซน์ที่ดุดันสมศักดิ์ศรีตระกูล M ใครที่กำลังมองหารถที่ขับสนุกแบบสุดขีด แต่ยังใช้งานได้ทุกวันอย่างสะดวกสบาย M5 รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง สำหรับวันนี้ F Auto Garage ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม หากชื่นชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ